อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ เอาละก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันก็ตามแต่เราจะมาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนนะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะ ดูอาเพิ่มพูนความรู้กล่าวว่า ร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะซุกนีฟามา เอาเลยค่ะเด็กๆ เอวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเรียนเรื่องลูกบอลอ่าไม่ใช่ เราจะเรียนเรื่องวงกลมค่ะเด็กๆ circle นะคะ circle วงกลมเอ ลองมองดูรอบตัวเด็กๆดูสิคะ ว่ามีอะไรที่เป็นวงกลมบ้าง เอ่อแหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ว้าว ดวงอาทิตย์ก็ circle นะคะอ่า พอในตอนกลางคืนมองดูดวงจันทร์ก็ circle ลูกบอลในมือคุณครูก็ circle นะคะ เอ แอบไปดูในครัวบ้างดีกว่า มีอะไรที่ circle บ้างนะ มะนาวก็ circle นะคะโอ้ผลไม้นะคะ ส้มก็ circle นะคะ วงกลมเหมือนกันเเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านบ้างดีกว่านะคะโอ้จักรยานค่ะเด็กๆ ล้อจักรยานก็ circle นะคะ ล้อรถยนต์ของป๋าเราก็ circle เหมือนกันนะคะ วงกลมรอบตัวเรามีเยอะจังเลยนะคะเด็กๆ เอาละเราจะมาทบทวนภาษาอังกฤษคำว่าวงกลมอีกครั้งหนึ่งอ่านออกเสียงว่ายังไงนะเด็กๆ circle นะคะอ่า โอเค วันนี้เด็กๆก็ได้คำศัพท์เกี่ยวกับวงกลมไปหนึ่งคำนะคะ ก็คือ circle แปลว่าวงกลม เอาละวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ อ่านดูอาปิดประชุมพร้อมกันนะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย